สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยพระคัมภีร์สดุดี วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อในบทที่ 54 นะครับ บทนี้ดาวิดเขียนเมื่อถูกพวกชาวสิบทรยศไปบอกซาอูลว่าดาวิดซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับ ใน1ซามูเอลบทที่ 23 ก็พูดถึงตอนที่ดาวิดหลบหนีซาอูลเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็เข้าไปอยู่กับพวกชาวสิบนี่แหละครับสสลาสระอิฟอฟันนะครับชาวสิบ ชาวสิบคือคนยูดาห์และอยู่แถวใกล้ๆเมืองเฮโบรน ดาวิดก็รู้จักใครบางคนที่เมืองนี้เพราะเป็นคนบ้านเดียวกันกับดาวิดนั่นเอง เหมือนถ้าเดิมคุณเป็นคนเชียงใหม่แล้วคุณไปทำงานที่กรุงเทพ ต่อมา โดนคนกรุงเทพไล่ฆ่าคุณก็เลยหลบหนี ไปอยู่กับเพื่อนคนบ้านเดียวกันที่เชียงใหม่ แบบนั้นแหละครับ แต่ว่าชาวสิบก็ทำดาวิดเจ็บแสบมากนะครับทรยศหักหลังเพื่อนเอาเรื่องที่ดาวิดหลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านของตนไปบอกซาอูลซะอีก อาจจะกลัวอำนาจของซาอูล เดี๋ยวจะโดนฆ่าทั้งหมู่บ้าน หรืออาจจะอยากได้ความดีความชอบ และก็เป็นเหตุให้ดาวิดเขียนสดุดีบทนี้นะครับ ผมจะสรุปเป็นท่อนๆดังนี้นะครับ ในท่อนแรกข้อ 1-2 ดาวิดกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์เถิด ขอทรงเงี่ยหูฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ พี่น้องที่รักตรงนี้ก็สะท้อนถึงสภาพจิตใจของดาวิดนะครับ แม้เขาจะโกรธแค้นเพื่อนคนบ้านเดียวกันอย่างแรงเจ็บปวด กับการโดนทรยศหักหลังสุดๆแต่ดาวิดก็ไม่ได้คิดจะแก้แค้นเอาคืนเขากลับแหงนหน้าขึ้นฟ้าแล้วร้องขอความยุติธรรมจากพระเจ้านะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่ในโรมบทที่ 12 ข้อ 19 ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า อย่าแก้แค้นเลยพี่น้องที่รักทั้งหลายแต่จงยกเรื่องไว้ให้แก่พระเจ้าเพราะพระองค์ตรัสว่าเราเองจะเป็นผู้แก้แค้น เห็นไหมครับพี่น้อง คุณจะสังเกตเห็นว่าดาวิดก็ไม่ได้เรียกกองกำลังของเขามาล้างแค้นนะครับแต่ร้องต่อพระเจ้าให้ ช่วยเขาด้วยพระนามของพระองค์ เปาโลย้ำว่าอย่าตอบโต้ศัตรูด้วยตัวเองแต่เชื่อในความยุติธรรมของพระเจ้านะครับ ในชีวิตจริงของพวกเรานะครับคุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ คือก็ผู้นำสองประเทศมหาอำนาจกำลังงัดข้อกันอยู่นะครับเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีกับจีนสูงถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแปลว่า ต้องการจะปิดสกัดกั้นสินค้าจีนที่ทะลักเข้าไปในอเมริกาอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วสีจิ้นผิงทำยังไงครับเขาก็ไม่ยอม ที่จะไปเจรจาขอให้ลดกำแพงภาษีลงนะครับแต่กลับโต้ตอบแก้แค้นเอาคืนโดยทำให้เกิดการดิสเครดิตโดนัลด์ทรัมป์ ทำให้ชาวอเมริกาในหลายๆรัฐต่อต้านนโยบายนี้ เพราะ พวกเขาจำเป็นจะต้องซื้อของจากจีนที่แพงขึ้นนะครับ คือเมื่อผู้นำโต้ตอบกันไปมาคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนทั้งสองประเทศนั่นเอง คนอเมริกาก็จะมีภาระค่าครองชีพสูงขึ้น ขณะเดียวกันคนจีนก็ได้รับผลกระทบต้องปิดโรงงานมากมาย เพราะส่งออกไม่ได้ นี่ก็คือสงครามการค้าที่รุนแรงและชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ทำแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เขาจะต้องทำเพราะว่าอเมริกาก็เสียเปรียบดุลการค้าจีนมาหลายปีแล้วนะครับ เนื่องจากจีนก็ผลิตสินค้าได้ถูกกว่ามาก โดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามปกป้องประเทศของตนไม่ให้เสียเปรียบดุลการค้า ผมคิดว่าสงครามการค้าระหว่างประเทศมันคงจะไม่จบง่ายๆนะครับ คงจะยืดเยื้อไปอีกหลายปี และอาจจะกลายเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นได้ พี่น้องที่รักสตอรี่เรื่องราวชีวิตจริงที่ผมเล่ามาในที่เรา เจอกันในขณะนี้ผมไม่ได้มีเจตนาจะเข้าข้างฝ่ายไหนนะครับ ผมเพียงแต่ยกเหตุการณ์จริงๆสดๆร้อนๆขณะนี้มาแบ่งปันเป็นคำอุปมาให้เห็นภาพของการแก้แค้นโต้ตอบกันไปมาระหว่างผู้นำสองประเทศมหาอำนาจของโลก แล้วคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนตาดำๆนี่เองแหละครับ ในท่อนที่2ข้อ3ดาวิดกล่าวว่า คนแปลกหน้าลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ คนกดขี่แสวงหาชีวิตของข้าพระองค์ เขาทั้งหลายไม่ได้นึกถึงพระเจ้าเลย พี่น้องที่รักตรงนี้ดาวิดก็โอดครวญนะครับว่าศัตรูที่ทรยศเขาไม่ได้นึกถึงพระเจ้ากันซะเลย เป็นคนยิวด้วยกันแท้ๆเป็นคนบ้านเดียวกันแท้ๆก็ไม่ยำเกรงพระเจ้ากันเลย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง2ทิโมธีบทที่3ข้อ1ถึง4ที่ท่านเปาโลกล่าวทำนองว่าในวาระสุดท้ายผู้คนจะเป็นคนรักตนเองเห็นแก่ตัวโหดร้ายไม่ยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับ คนที่ทำร้ายดาวิดก็คือคนที่ไม่ได้นึกถึงพระเจ้าไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าเปาโลก็เตือนว่าในยุคสุดท้ายก็จะมีคนแบบนี้แหละมากขึ้นซึ่งจะต้องระวังและจะต้องหันมาไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้น พวกเราขณะนี้ก็อยู่ในปลายยุคสุดท้ายแล้วนะครับ ทำไมเรียกว่าปลายยุคก็เพราะยุคสุดท้าย มันไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อในยุคของพวกเรานะครับแต่ว่ายุคสุดท้ายนี่มันเริ่มตอนไหนรู้ไหมครับ มันไม่ใช่ตอนมีภัยพิบัติโรคระบาดสงครามกันดารอาหารนะครับ เพราะว่าภัยพิบัติเหล่านี้มันก็มีมาเรื่อยๆนั่นแหละครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไล่มานะครับจนจะมาเป็นครั้งที่3แล้ว แต่ยุคสุดท้ายที่ท่านเปโตรกล่าวมันเริ่มตั้งแต่วันไหนรู้ไหมครับมันเริ่มตั้งแต่วันเพนเทคอสต์นะครับเพราะเขากล่าวอ้างคำพยากรณ์ของท่านโยเอลในหนังสือกิจการบทที่2ข้อ17ว่า ในวาระสุดท้ายพระเจ้าตรัสว่าเราจะเทพระวิญญาณของเราแก่ทุกคน พี่น้องที่รักการเทวิญญาณของพระองค์ลงมาในมนุษย์เราทุกคนก็คือการส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาประทับอยู่ในตัวของคริสเตียนเรานี่เองแหละครับมันเริ่มตั้งแต่วันเพนเทคอสต์นะครับ ที่เหล่าสาวกอธิษฐานณห้องชั้นบนแล้วก็ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์จนทำให้ชาวประมงเปโตรสามารถเทศนานำคนกลับใจได้ถึง 3,000 คนไงล่ะครับ ซึ่งมันก็แสดงว่ายุคสุดท้ายมันเริ่มตั้งแต่วันเพนเทคอสต์วันนั้นแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งจะมาเริ่มมีตอนที่มีภัยพิบัติโรคระบาดสงครามอะไร แต่ว่าที่เราเข้าใกล้ปลายยุคสุดท้าย คือนับตั้งแต่วันเพนเทคอสต์มาถึงตอนนี้มันก็ 2,000 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ปลายยุคสุดท้ายเพราะอะไร ก็เพราะสัญญาณด้านกายภาพที่ตามองเห็นเหล่านี้มันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่เพียงสัญญาณด้านภัยพิบัติต่างๆแต่ว่าสัญญาณด้านจิตใจภายในของมนุษย์ทุกวันนี้ก็เห็นชัดก็คือเยือกเย็นลงเห็นแก่ตัวข่มเหงทำร้ายกันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เราจึงเข้าใกล้ปลายยุคสุดท้ายเข้าไปทุกทีนะครับและในตอนปลายยุค สุดๆเลยก็จะเข้าสู่7 ปีกลียุคนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นปีไหนแต่คริสเตียนก็ไม่ใช่จมอยู่กับความกลัวเหมือนชาวโลกที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ พระเจ้ามีสัญญาณบอกให้พวกเรารู้ตัวก็ไม่ใช่เพื่อจะมาทำให้พวกเราดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยความกลัวนะครับแต่ว่าต้องการให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเหมือนหญิงพรหมจารี5คนที่ฉลาดแล้วก็มี น้ำมันสำรองในตะเกียงไว้ตลอดนะครับ คราวนี้มาดูท่อนที่3ข้อ4ดาวิดกล่าวว่า ดูเถิดพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้าพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงค้ำจุนชีวิตของข้าพระองค์ พี่น้องที่รักตรงนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่ ในยอห์นบทที่14ข้อ16ที่กล่าวว่า เราจะทูลขอพระบิดาให้ประทานพระผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งแก่พวกท่านคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นไหมครับพี่น้อง คือในพันธสัญญาเดิมดาวิดเชื่อว่าพระเจ้าพระบิดาจะยืนเคียงข้างเขาเสมอ แต่ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูทรงสัญญาว่าจะส่งพระผู้ช่วยซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาสถิตประทับอยู่ภายในตัวคริสเตียนเราเลยนะครับมันก็ยิ่งกว่าคำว่าค้ำจุนของดาวิดซะอีกนะครับ ในท่อนที่4ข้อ5ดาวิดกล่าวต่อไปว่าพระองค์จะทรงตอบแทนความชั่วแก่ศัตรูของข้าพระองค์ขอทรงทำลายเขาด้วยความสัตย์ซื่อของพระองค์เถิด ตรงนี้ก็เห็นว่าดาวิดก็ไม่ได้คิดล้างแค้นนะครับ ฝากเรื่องไว้กับพระเจ้า ในท่อนที่ 5 ข้อ 6-7 ดาวิดกล่าวว่า ข้าพระองค์จะถวายเครื่องสักการะด้วยความเต็มใจ เพราะพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความทุกข์ยากทั้งสิ้น แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่ ในหนังสือฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 15 ที่กล่าวว่า เพราะฉะนั้นให้เราถวายเครื่องบูชาสรรเสริญพระเจ้าเสมอ คือผลแห่งริมฝีปากที่ศรัทธาวางใจพระนามของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง คุณจะเห็นว่าดาวิดถวายสรรเสริญล่วงหน้า แม้สถานการณ์ยังยากลำบาก และพวกเราคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ เราก็ถวายการสรรเสริญล่วงหน้าแบบเดียวกันนะครับ คือถวายอะไรครับ ก็คือถวายความศรัทธาไว้วางใจพระองค์ แม้ยังไม่เห็นคำตอบก็ตามไงล่ะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรมาพิเศษอะไรที่จะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือ ภาพรวมของสดุดีบทนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนใจผมว่า ถ้าถูกเพื่อนทรยศ ถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง อย่างเจ็บปวด ก็ขอให้ทำแบบดาวิดคือ อย่ามัวคิดแก้แค้นเอาคืน แต่ให้เงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วร้องว่าพระเจ้าที่รักช่วยลูกด้วยเถิด พี่น้องที่รักแม้ความยุติธรรมจากพระเจ้าอาจจะยังไม่ปรากฏขึ้นมาทันที แต่พระเจ้าจะทรงค้ำจุนคุณในทุกลมหายใจ และในที่สุดคุณจะได้เห็นพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดอย่างแน่นอนครับ ซึ่งตรงนี้เรามาร่วมสนุกกัน ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าคุณได้รับเรมาอะไรบ้างจากการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ แล้วพิมพ์ข้อความคำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือ เวลาที่คุณไว้ใจ ที่สุดในเพื่อนสนิทหรือคนรักของคุณ แต่ว่าคุณกลับถูกหักหลังทรยศ ใจของคุณอยากจะหันไปหาพระเจ้า หรือหาวิธีที่จะตอบโต้ความโกรธแค้นนั้นครับ คุณเคยพูดประโยคนี้ไหม จำไว้เองจะต้องเจอดีบ้างแน่ๆ สักวันฉันจะเอาคืนให้เจ็บแสบที่สุด มันหลุดออกมาจากปากคุณ หรือหลุดมาจากความเจ็บปวดลึกๆในใจคุณ ในสถานการณ์ที่คุณรู้ว่าตัวเองไม่ผิดแต่ถูกใส่ร้าย คุณเลือกจะอธิษฐาน หรือเลือกที่จะพ่นลงใน Facebook ของคุณ คุณวางใจ ให้พระเจ้าพิพากษาแทนคุณได้จริงๆ หรือแค่พูดให้ดูโฮลี่ภายในใจทั้งๆที่ยังเจ็บแค้นแน่นอยู่ คุณเคยร้องทูลพระเจ้าว่าขอทรงช่วยลูกด้วยพระนามของพระองค์หรือไม่ หรือคุณร้องในใจว่าพระเจ้าช่วยจัดการมันสักป้าบทีเถิด ให้คุณใคร่ครวญ และอธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้ยินเสียงอะไรก็ร่วมสนุกกันโดยพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อไปอีกนะครับ แล้วชีวิตคุณจะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย คุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ